ข้อสิบแปดกราฟของฟังก์ชันในข้อใดต่อไปนี้ตัดแกน x มากกว่าหนึ่งจุด อ่ะการหาจุดตัดแกน x ลองดูกราฟสิครับ นี่คือกราฟนี่แกน y ตรงนี้แกน x บนแกน x ค่า y มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ บนแกน x ค่าอะไรเท่ากัน ค่า y เท่ากันและค่า y มีค่าเป็น เป็น บนแกน x ค่า y เป็น เมื่อกี้นี้เราก็พูดไปแล้วข้อสิบเจ็ดค่า y เป็นศูนย์ดังนั้นการหาจุดตัด ถ้าจุดตัดแกน x ให้แทน y ด้วยศูนย์สลับกันถ้าจุดตัดแกนอะไรครับจุดตัดแกน y ก็ให้แทน x ด้วยศูนย์มันจะตรงข้ามกัน นะครับ มันจะตรงข้ามกันเพราะฉะนั้นในโจทย์ข้อที่สิบแปด โจทย์ข้อที่สิบแปดให้เราหาจุดตัดแกน x ใช่ไหมให้เราหาจุดตัดแกน x จุดตัดแกน x ก็ให้แทน y ด้วย ศูนย์แล้วดูว่าสมการหรือฟังก์ชันในข้อใดที่ให้ค่า x กี่ค่าครับ มากกว่าหนึ่งค่ามากกว่าหนึ่งจุดเราก็ใช้ข้อนั้นเป็นคำตอบ อ่ะงั้นเรามาดูสมการทีละข้อข้อที่หนึ่ง y เท่ากับหนึ่งบวก x กำลังสอง นั้นการหาจุดตัดแกน x จุดตัดแกน x ให้แทนอะไรครับ แทน y ด้วย ศูนย์เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น y เป็นอะไรครับ ศูนย์เท่ากับ หนึ่งบวก x ยกกำลังสอง ย้ายหนึ่งไปครับเป็นลบหนึ่ง เท่ากับ x ยกกำลังสอง อะไรยกกำลังสองแล้วได้ลบหนึ่งครับ มีไหม ไม่มีครับเพราะเพราะจำนวนที่ยกกำลังสองแล้วจะต้องเป็นบวกเสมอ เมื่อยกกำลังสองแล้วจะเป็นบวกเสมอดังนั้นตรงนี้ครับ ไม่มีคำตอบ ไม่มีจำนวนจริงเป็นคำตอบ สมการไม่มีคำตอบก็แสดงว่า ไม่ ตัด แกน x นั่นเอง นี่ครับถ้าสมการไม่มีคำตอบก็แสดงว่ามันไม่ตัดแกน ข้อที่สอง ข้อที่สอง y เท่ากับ ค่าสมบูรณ์ของ x ลบสองก็แทน y ด้วยอะไรครับ แทน y ด้วยศูนย์เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x ลบสองได้ลบสองย้ายมาเป็นบวกสองเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x ค่าสมบูรณ์ของ x เท่ากับสองครับ x เท่ากับเท่าไหร่ครับ x เท่ากับ ค่าสมบูรณ์ของอะไรได้สอง ค่าสมบูรณ์ของ ของ สองกับ ลบสอง แสดงว่า ตัดแกน y กี่จุด อ่าโทษตัดแกน x กี่จุด สองจุด มากกว่าหนึ่งไหม มากกว่าหนึ่งจุดครับตอบข้อสอง ถ้าเวลาไปทำข้อสอบใช่ไหมได้คำตอบนี้แล้วก็หยุดใช่ไหมครับจบไปทำข้ออื่นอ่ะแต่อันนี้เราทดลองเราลองทำเราไปลองทำดูข้ออื่นสิครับอ่ะดูข้อสาม ข้อสามคืออะไรครับ ข้อสามคือ y เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x ลบสอง y เป็นอะไรครับ y เป็นศูนย์เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x ลบสอง อะไรลบสองแล้วได้ศูนย์ครับ อะไรลบสองแล้วเหลือศูนย์ครับ สองใช่ไหมแสดงว่า x เท่ากับ สอง กี่ค่าครับ กี่ค่า ค่าเดียวเพราะฉะนั้นตัดแกน y กี่จุดไปตัดแกน x กี่จุด อ่าตัดแกน x หนึ่งจุด ข้อสุดท้าย y เท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสอง เออทั้งหมดยกกำลัง x ข้อนี้เป็น สมการ exponential แล้วเป็นฟังก์ชันลดด้วย นะครับเป็นฟังก์ชันลดด้วยกราฟจะตัดจุด x ศูนย์ y หนึ่ง เสมอ นะครับแล้วเส้นกราฟจะเป็นแบบนี้ นะครับอันเนี้ย ไม่ตัด แกน x